ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะกับพยุงฟาร์มบ้านเขียวคอกนี้ถูกสุด อี พี นี้ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่แปดสิบแล้วเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นมีที่เด็ดมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกได้ชมหลายเลยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะใครอยากได้งัวทองเฟรมใหญ่อยากได้แม่ลูกนะครับเนาะงัวสาวชุดตั้งฟาร์มนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มีมาให้หลายอยู่นะครับเนาะเราสิแพนให้เบิ่งรอบๆก่อนนะครับเนาะอันนี้เป็นงัวชุดใหม่สุดโตเลยเด้อพี่น้องครับมาใหม่ผู้ใดอยากจะได้กาเขามาเบิ่งหน้าคอกหลังจากเห็นคลิปแล้วก็เฝ้าโทรให้ไว้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะบ่ทันเนาะอยากได้งัวงามๆใหญ่ๆมาเลือกเอานะครับ สำหรับพยุงฟาร์มบ้านเขียวนี่พิกัดเพิ่นก็อยู่ที่บ้านนาคาตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อนี่เอาผู้ใดมักเฟรมใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะพี่น้องครับเดี๋ยว Boonchoo จะพามาเอานะครับเนาะนี่ อ่ะ จะเปิดมาเท่าใดเดี๋ยว Boonchoo สิพาเบิ่งกันนะครับเนาะก่อนอื่นกะสิพาไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับของ ช่อง Boonchoo Channel นะครับ เอฟ ซี ป่า Boonchoo และ เอฟ ซี พยุงฟาร์มบ้านเขียวครับอย่าลืมครับ พี่น้องผมกับหัวตะหูมูนี่แหละว่าเขากดกระดิ่งไว้เนี่ย
ครับ
มันจะขึ้นอัปเดต
ครับ
อัปเดตคือแบบว่าคันลงคลิปปั๊บมันจะเด้งขึ้นมาเอาเลยเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากเบิ่งก่อนนะครับ
ครับ
กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์แล้วกดติดตามไว้ครับ
ครับผม
มันจะขึ้นมื้อนี้มามีโปรแบบ เอาไปตั้งแต่ตัวแรกไปเลยครับ
เอาหมูใหญ่ๆจัดโพให้เลยเนาะเออ
แม่นครับ อันนี้แม่ม้านคือม้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับมันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ครับ
อันนี้เอาตัวแรกท้องจะเดือนละครับ
เบิ้งครับ ตัวนี้หกที่เขาเจ็ดเดือนแล้วครับ
อ่างบักใหญ่แล้วก็สีแดงเข้มดีเด้อพี่น้องเด้ออ่างอ่างใหญ่ๆร้อยสี่สิบห้าบวกหนังหนา
แมนครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ สำหรับการประกันประกันไม่เกินหนึ่งเดือน
ครับ
ทั้งภายนอกและภายใน
ครับตัวนี้
มีเอกสารการประกันใบซื้อขายและใบเสร็จครับ
ตัวนี้ท้องพอได้ครับนี่
ตัวนี้พ่อก็อนามันครับ
อันดามันหกจักเดือนก่อน
หกสี่เขาเจ็ดเดือน
หกจะเข้าเจ็ดเดือนนะครับ
ลูกสองในท้องครับ
ลูกลูกลูกสองเนาะ
แม่นครับ
ตัวใหญ่ๆจังสิเดี๋ยวพยงเปิดเท่าใด
นะครับ ขันแม่นว่างช่วงว่างหันกับที่ว่าที่สิบเก้า
เออ
นะครับอยู่ประมาณนี้แต่ผมขอเป็นโปรมือนี่แต่มือโตแรกเลยครับ
เอาตัวแรกเลยบ่
โตแรกเลยครับนี่
เออ
นะครับ
จัดไปครับป่ะนี่
พิเศษ เอฟ ซี ครับช่องมนชูที่ติดตาม
ครับ เออ
ราคานี่คือออกค่ารถเราเองโปรตัวใดที่ผมบอกว่าโปรที่สำหรับเป็นออกค่ารถเองหรือเป็นโปรที่
ครับ
ส่งฟรีร้อยโลกะให้เบิ้งเป็นตัวเป็นคลิปนะครับ
ครับ
พิเศษครับสามหมื่นเก้าพันครับ
มีพี่น้องครับสามหมื่นเก้าเนี่ยเอา ผู้ใดกำลังหายโทรให้ไว้เลยครับได้เห็นแล้วอย่าฝ่าเบิ้งตัวอื่นนะครับสามสิบเก้านะครับเนาะตัวนี้แดงๆใหญ่ๆหนาๆเอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หกครับอีกเบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง สองโทรสั่งได้ถึงหัวถึงรถขนและขุมนะครับผม
อ่า ผมก็ขายคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
ขุมขายคือเก่าครับ
การรับประกันตำหนิบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
อ่าเพิ่นรับ
นมติงบ่เป็นตำหนินะครับอยู่ฟาร์ม
ครับผม อ่ะนี่บนบักไงแล้วก็อ้างลึกใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้
หนังหนาครับหนังหนา
ย่างหนาเลยล่ะตัวนี้หนังหนา
สามสิบเก้าพิเศษออกค่ารถเองหรือหน้าข้อครับ
เออสามหมื่นเก้ามาเอาเด้อพี่น้องครับ
ค่าขนส่งกิโลละสิบห้าบาทครับ
นี่นี่เบื้องมุมนี่ก็สามหมื่นเก้าเป็นเอาครับว่าพี่น้องครับค่าขนส่งออกเขารถเอานี่เป็นอ่ารถสิบห้าบาท
ท่วมหัวผมหมดเลยครับนี่
ตัวใหญ่เหรอเบื้องชัดๆนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งว่าจากตลาดนัดเด้อครับเด้อวันนี้ผมเห็นอีกช่องนึงแล้วก็ให้น้องไปถ่ายให้นะครับซื้อช่องตลาดนัดวัวออนไลน์ไปเบิ่งคลิปหรือติดตามได้เด้อครับตัวนี้ก็อ้างง่ายบ่แพ้กันนะครับแล้วก็ตัวยาวพร้อม ตัวนี้บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับตัวนี้ อันนี้ก็ท้องคือกันเนาะ
อันนี้สิคลอดแล้วครับ
เอาสิคลอดแล้ว
แปดเดือนกว่าแล้วครับแปดสิบเก้าล้านแล้วครับนี่
แปดเดือนกว่า ท้องกับพ่อใดครับนี่
เบิ้งครับ ตัวนี้ท้องกับอเมริกาครับ
ท้องอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
เบิ้งเลยครับหนูยุทธเบิ้งครับ
โอ้ตัวนี้หางใหญ่คักเด้อครับแล้วก็อ้างยาวยาวยาวพร้อม ท้องจะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกส่วนสูงไม่ถึงไม่เอาสักบาทครับ
อันนี้อันนี้ผมตีให้เบียร์ร้อยห้าสิบเลยเด้อพี่น้องเกินไปหลายเลยล่ะแล้วตีตั้มให้
ไงครับท้องใหญ่
หางยาวลากดินเลยล่ะครับลูกได้ครับนี่
นี่ครับ เบิ้งท้องลูกสองครับ
ลูกที่สองอ่างอ่างใหญ่ๆตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่เอา
พิเศษไปอีกครับออกค่ารถเอง
เอา เอาดังหนักก็นี่เอาหนักก็ตัวเมื่อกี้ ตัวใหญ่
ตัวยังไง
ตัวนั้นสามเก้าไหม เอารถเอาพันเดียวดอกรถพันเดียวหนึ่ง
มันไงกับตัวนั้นนี่
เออ เอาเลย
เอาสามหมื่นเก้าแต่
เอาเลย
สามสิบ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
แปดห้าร้อยเอา
นี่สามสิบแปดห้าร้อยนะครับพี่น้องครับ
สามสิบแปดห้าร้อยครับ
อันนี้หนึ่งตัวใหญ่คักเด้อครับพี่น้องตัวนี้
นี่ครับ
สามสิบแปดห้าร้อยอันนี้
สามสิบแปดห้าร้อยเอาไปกินน่องได้ครับ
เออ พี่น้องเห็นสองตัวนี่ผมบอกไปไปตัวไปตัวได้อีกเด้อครับเด้อ
ได้ต่อได้ครับ
อ่ะมักกะเอาโทให้ไว้
เบิ้งอ่างเลยครับเบิ้งไงหู้ความครับ
อ่างใหญ่หางยาวลากดินเบื้อง
ถ่วมหัวผมครับนี่
สูงกันสำคัญก็พยุงพี่น้องครับมันบ่
สามสิบแปดห้าร้อยออกคารถเองด้วยครับงดต่อรองงดดราม่าครับ
เนาะ นี่เด้อครับพี่น้อง
<laughs> หัวผมมีตำหนิครับ
เอามันฟรีมือก็กล้าซื้อดอกตัวนี้ผู้ใดทราบบ่ทันสั่นล่ะครับ
ไงครับไงไง
จากพยุงเป็นงัวโบดเด้อครับพี่น้องครับ
หัวโบดครับ
ตามนี้บ่มีนะครับเนาะเออ
โอ้ตะกี้มันแปดแปดหมื่นหมดครับนี่ปะนี่
เนาะ ตัวจริงนี่มันตัวบักใหญ่เลยนะพี่น้องครับแล้วก็ใกล้คลอดแล้วนะครับเนาะสูงนี่ร้อยคันผมตีให้ตีร้อยละห้าสิบได้เด้อครับเด้อแต่เราตีให้ร้อยสี่สิบห้าบวกคันบ่ถึงร้อยสี่สิบห้ามาคืนเลยเพราะว่า เออนี่นะครับ นี่อ่างๆใหญ่ๆนะครับ เอาสองตัวยกคู่ไปโลดนี่
ครับครับ
นี่
มาดูตัวที่สามครับ
สองตัวนี่จักไอพี่น้องเอาสองในซี่นี่เรียกเอายกสามตัวไปเลยครับตัวนี้
ตอนนี้มันเข่าประทันครับง้อแม่ทอง
เออ
ลูกค้าเหมาหลาย
อ่ะ อันนี้ก็ใส่ร้อยสี่สิบกว่าๆหลายละที่เท่าไหร่บ่ยี่สิบห้า
แม่นครับ ประกันร้อยสี่สิบห้ากันครับประกันร้อยสี่สิบได้
ร้อยสี่สิบ เออ ร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้โดยประมาณนะครับ
แม่นครับ อันนี้คือวัว สาวท้องแรก
อันนี้เป็นงัวสาวทองแรกเด้อพี่น้องครับ
กสิออกแล้วครับ
ตัวนี้ก็ใกล้คลอดคือกันนะครับเด้อ
แม่นครับอันนี้นมใหม่ๆอยู่ครับ
เออแล้วก็ตัวนี้เป็นงัวที่แดงเข้มแล้วก็โบดคือกันนะครับเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหน้าครับบัด
ใกล้จะคลอดแล้วครับกับ วี แอล Rojo
วี แอล Rojo นะครับ ที่ว่านี่มีใบมีหลอดให้อยู่เนาะ
แม่นครับที่ว่ามามีครับ
เออ อ่ะตัวนี้จัดไปอีกครับ
ตัวนี้ สามหมื่นห้าพันครับ
นี่สามหมื่นห้าพี่น้องครับเป็นบ่อันนี้คือตัวบักใหญ่เด้อครับตัวจริงๆนี่เอา เบิ่งเอานะครับเนาะนี่แหละงัวจากพายุ
นี่ครับ ออกขับรถเองนะครับออกขับรถเอง
ออกคารถเอาเด้อพี่น้องเด้อ กับมันตัวใหญ่แค่นั้นละสามตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะในราคาหลักสามสุดโตนี่
นี่ครับ
อ่างๆลึกๆหนาๆแล้วก็ตัวนี้ได้ของความสดเด้อพี่น้องเป็นงัวลูกแรกนะครับเนาะ
แม่นครับ อ่าผมเห็นคอมเมนต์ที่พี่น้องคอมเมนต์ว่า
ครับ
หัวผสม
เออ
หัวผสมหลอดสมยังไว้ออกมา เป็นตัวนั้นตัวนี้
เออ
ผมว่าแม่นหมอผมก็การันตีไม่ได้ครับ
ครับ
แม่นหมอก็การันตีไม่ได้เพราะว่าบางเทียหมอมันไปเซิงไว้ย้ำมือเศร้า
ฮะ
ปล่อยลงทงมันไปไทยขี่แกนเซิงก็มี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ผมเอาหมอสาวทุก ทุกโต
ท้องแท้ๆ
ถ้าผมสิเมฆขึ้นมาหรือผมเสียเอาล่ะเป๊ะทุกโตครับ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้มาจะได้ไปยังสั่นมีกับมีบ่มีคือบ่มีครับ
ครับ ครับผมอ่ะนี่นะครับ
สามหมื่นห้าพันบาทออกเองหน้าข้อครับนี่
สาม หมื่นห้าออกคารถเอาเด้อครับพี่น้องครับ
พูดครับเบิ้งครับ
หางใหญ่ๆนะครับ
หัวดูกหมูครับหัวดูกหมู
เออใหญ่ๆเอา นี่พี่น้องยกไปรถสามตัวนี่หัวทองสุดตัว นี่ตัวนี้ นี่ไหมสามสิบเก้าไหมพี่น้องตัวนี้สามสิบเก้าห้าร้อยหนึ่งไหมนี่ไหมโอ้ยสามสิบแปดห้าร้อยไหมนี่ไหม นี่หางตัวใหญ่ครับเด้อครับตัวนี้พี่น้อง
หาบ่พอหรอกครับง่ายปานนี้
เนาะ ใหญ่ครับใหญ่เนี่ย เอาหัวทองสามตัวต่อไปนะครับผม
ต่อไปหมดแม่ลูกครับ
แม่ลูกเห็นว่ามีปูเด็ดก็นี่อยู่
เอาไล่ลูกมาครับ
เออพุ่นนะครับเด้อหมูลูกเพิ่นอยู่พุ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นไปได้ลูกมาให้นะครับเนาะ อ่าเริ่มจากแม่เท่าก้อนนี่เนาะ
แม่เท้าโบดตัวแรกเป็นแม่ลูกแม่ท้องครับ
ครับ เป็นแม่ลูกอันนี้ก็แม่ท้องเลยที่พี่น้องครับตัวนี้อ่ะเป็นแม่ลูกแม่ท้องนะครับเนาะอันนี้หมายเลขสี่เด้อพี่น้องเด้อ หมายเลขสี่เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาให้นะครับเนาะพูนลูกมันจะพุ่นพี่น้องค่อยๆเบิ่งเอาลูกมันโตได้บ่ โตโตแล่น
ตัวใหญ่ครับ
โตใหญ่นี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ลูกมันใหญ่เลยตัวพี่น้อง แม่กระท้องแล้วเออ นี่นะครับเนาะมาแล้วมาแล้วนี่
นี่ครับ
ลูกเพิ่น
ลูกสาวได้หกเดือนครับ
ลูกพ่อได้ครับ
ลูกบ่มีพอครับ
บ่มีพอเด้อครับ
แต่ในท้องหุดตันครับ
ในท้องนี่ท้องหุ่นตันจักเดือนครับ
ในท้องนั้นสามเดือนที่เขาสี่เดือนแล้วครับ
สามจะเข้าสี่เดือนนะครับเนาะ อ่ะสามจะเข้าสี่เดือนแม่สูงร้อยสี่สิบกว่านะครับเด้อยาวดีอยู่สี่สิบเท่าไหร่บุส้นสูงตัวนี้
เขาโบดอย่างสวยครับสี่สิบห้าบ่ผ่านครับ
สี่สิบห้าน่าจะได้นะครับเนาะ
เพราะว่ายังตี มันสูงกว่าไรผมเพียงหูผมไหม
เออเล็บบ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับ
นั่นครับแล้วก็ง้อหูนะครับง้อบ้านๆนะครับง้อหูบ้านเลยครับ
อ่ะงอหูหูนะครับเนาะ บ้านหูหู บดบดนะครับเนาะพี่น้อง
บดนี่ครับเพิ่นว่าง้อขาวอย่างมันไม่ได้แดงเบิ้งแดงบ่แดงเบิ้งรูปเบิ้งหนังมันครับ
เออนี่ แดงบดอันนี้คือซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องเด้อเอาเราจะถามราคาให้
แมนครับ เบิ้งครับบักยางไง
นะครับเนาะเออ
ซื้อสองได้สามพิเศษ
คู่นี้อยุเท่าไหร่ครับ
โปรเริ่มตั้งแต่ถุงแม่ลูกคู่นี้
อ่า อ่า
โปรดาคอกอีกแล้วครับ
ครับผมโปรเริ่มจากคู่นี้เลยแม่ลูกเด็ด
แมนครับ ซื้อสองได้สาม
ครับผม
พิเศษหน้าคอกออกค่ารถเอง
ครับผม
สามหมื่นเก้าพันครับ
สามหมื่นเก้าแม่กับบักใหญ่นะครับเนาะเบิ่งเอาสามสิบเก้า
ประกันท้องครับ
อันนี้คือแม่ประกันทองให้พร้อมเด้อพี่น้อง
มีคลิปตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ
อ่ะลูกหางบักใหญ่มีคลิปตรวจทองให้เบอร์สี่นะครับเด้อนั่นป้ายนะครับเนาะ เราจะเบิ่งทางขวานี่ บ่แม่นแม่น้อยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเบิ่งมุมนี้นะครับให้เห็นด้านขวา อ่ะนี่ แม่ลูกแม่ท้อง ถือว่า ย่างเด็ดหนาสนเลยล่ะครับเอาเบิ่งแผ่นหลัง เอาให้เห็นทุกๆมุมเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งหน้าตานะครับเนาะ แม่ลูกแม่ท้องอ้าวเด็บแม่ก็บ่มีปัญหาดอกครับ
ลูกก็สิซ้ำแม่แล้วครับ
แม่น
แม่ก็ท้องพร้อม
ลูกก็ร้อยสามสิบบวกกันเด้อพี่น้องเด้อส้นสูง ตัวใหญ่นะครับเนาะโอ้อันนี้มาตั้งแต่อีกนี่ ลูกแม่นี่สินี่
นี่ครับลูกข้างหลังครับ
นี่นี่นี่ เอาสามสิบเก้าออกรถเอาพี่น้องครับ ต่อไปเด้อครับเด้อคู่ต่อไปเป็นเบอร์ห้า
ต่อไปเป็นเบอร์ห้าครับ
เบอร์ห้ากับลูก
เอาสิไปเลี้ยวกันจักหน่อยนะครับเด้อ
เออ ลูกตัวแม่คือกัน
แม่หานี่เป็นลูกสาวคนโตครับตะวันผสมไปแล้วคือผสมพริกแดง
อ่าอันนี้
ผ่านรอบเรียบร้อยครับ
ครับผมเบอร์ห้านี่อ่าลูกคมโตแต่แม่ทับให้แล้วเด้อครับเด้อพริกแดง
แม่นครับแม่ก็ร้อยสี่สิบห้าครับ
แม่ร้อยสี่สิบห้าได้นะครับเนาะนี่
นี่ครับ
ลูกง่ายๆนี่แหละครับผม ลูกลูกไหนครับนี่
ตัวนี้ลูกแรกครับ
ลูกแรก ครูนี่จัดไปอีกครับ
จัดไปอีกที่ ราคาหน้าคอก
ครับผม
ออกเขารถเอง สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าเด้อพี่น้องครับอันนี้แม่บักใหญ่คือกันนะครับเด้ออันนั้นสามหมื่นเก้าสองได้สาม
ลูกลูกตัวเมียนะครับ
ลูกตัวแม่แดงงามนี่แหละพี่น้องครับเอ้าเห็นชัดว่าพี่น้อง ตอนท้ายนี่แดดจ้าๆเด้อครับพี่น้องบ่รู้ว่ามันเหลี่ยมบ่เออ นี่หน้าตานะครับ งัวบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อเล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ นี่เบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ เบื้องเงาหาง
ส่วนสูงที่เขาบอกคือประกันนะครับ
เออคือบอกตำไห้เด้อพี่น้องครับ
แม่นครับส่วนงัวหางดอกถ้ามันถอดสีเป็นสีอื่นสีไม่เลี่ยงไปอีกสิบปีมันถอดสีก็เอามาคืนได้ครับ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้เจตนายอมขาย
อ่ะ นี่เบอร์ห้าเนาะพี่น้องครับอ่ะ ตำหนิบ่มีนะครับ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวจะพาไปเบื้องเบอร์หกนะครับเป็นงัวบดนะครับพี่น้องครับกับเป็นดอกแดงอ่าแดงขอบเปลือกนะครับเนาะนี่
เบิ้งนี่ครับ
เบอร์ที่หกตะวันลูกหน้าหนาเด้อครับพี่น้อง
ผลมาทวงเพิ่นว่าเป็นลูกเคเอฟหรือเพิ่นว่า
เนาะ
หนังบักไงแข้งขากับไงแห้งครับเนี่ย
หนังย่างหนาเด้อครับพี่น้องครับ
ลูกแรกเด้อครับ
แม่ร้อยสี่สิบกว่า
แม่นครับแม่ผสม
แม่ก็อ้างอยู่
แม่ผสมมุตตันครับ
อ่ะแม่ใส่หุ่นตันนะครับพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ลูกลูกเพิ่น
ผ่านแล้วเรียบร้อยเบิ้งลูกครับ
เออนี่บอกย่างไงนะครับเนาะลูกจักเดือน
แม่ก็ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบกว่าลูกจักเดือนเหรอครับนี่
ลูกได้หกเดือนครับ
หกเดือนนี่ย่างหนาเลยนะครับ ครูนี่ยุดเท่าไหร่ครับผม
สามหมื่นห้าพันบาทออกครับเองครับ
อันนี้ก็สามหมื่นห้าออกคารถเอาเด้อครับเด้อนี่ละเบิ้งมุมนี่ บ่เป็นครูหน่อยเด้อครับร้อยสี่สิบกว่าเนาะแม่เพิ่นนี่
เบิ้งครับ แม่ก็หนาไงครับ
เอ้ยนี่แม่ใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะอันนี้คือเบอร์หกหมายเลขหก อ่ะขอบหูดำบดนะครับเนาะ เออนี่เบิ้งเล็บ บ่มีปัญหาหรอกครับ อ่ะ นี่ นี่ เบิ่งเอาเลยนะครับเนาะ ลูกตัวนี้ย่างหนาย่างลึกเลยได้อพี่น้องครับ อ่ะเบื้องหลัง ดูแผ่นหลังนะครับเนาะ เออนี่สามหมื่นหาได้แบบนี้แหละพี่น้อง อ่ะบดทั้งแม่ทั้งลูก นี่ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะให้ไปสามคู่แล้วแม่ลูกพี่น้องคู่ต่อไปคู่ที่สี่นะครับเนาะ นี่แดงยางขักเลยคู่นี่พี่น้องอันนี้ลูก
อันนี้ลูกแรกครับ
ลูกแรกเทพๆคือกันนะครับเนาะ
ลูกแรกแม่ผสมแล้วครับ
แม่ทับให้แล้วคือกัน
แม่นครับ
ลูกจักเดือนละครับนี่
ลูกเป็นลูกของ ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตจักเดือนครับพอสี่เดือนไป
ซี่จะเข้าหาเดือนแล้วครับ
สี่จะเข้าหาเดือนนะครับเด้อ
แม่นครับแม่ผสมแม่ผสมบรรหุตตันครับ
แม่ใส่หูตัน
นี่แหละครับ หัวเป็นหัวพันกลางกับประมาณร้อยสามหกสามเจ็ดครับ
อ่าไอ้ใส่ร้อยสามสิบกว่านะครับตีให้ว่าลูกแรกแม่ทับให้แล้วนะครับเนาะนี่เบิ้งอ่าหน้าตาของแม่เพิ่นนะครับเนาะ
แม่นครับ
เออนี่นะครับอ่ะที่ถามราคาคู่นี้ให้นะครับคู่นี้จัดไปครับผม
คู่นี้จัดไปที่
อ่ะ
เอาราคาสอบๆนะครับ
เอาซอบๆว่าสั่นพี่น้องครับคู่นี้
สองหมื่นเก้าพันครับออกค่ารถเอง
ยี่สิบเก้าเด้อครับพี่น้องเด้อออกคาราเดานี่ง้อไปถึงสามหมื่นผู้ใดอยาก ได้แม่ลูกเทพเกาคู่นี้ไปนะครับเนาะยี่สิบเก้านะครับเด้อ นี่
คูณสาม
นี่เด้อครับพี่น้องเอา อยากได้แบบนี้ มาเอานะครับเนาะโบดดีเลยล่ะครับอ่ะเป็นงัวโบดนี่แหละให้ลูกแดงดีอ่ะ เบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่ แผ่นหลังทั้งแม่ทั้งลูก
นี่ครับ จัดให้เลยครับ
อ่ะ
สาวเก้าครับพี่น้อง
สอง
สดๆครับ
หมื่นเก้าเด้อครับเด้อพี่น้องครับเอา คู่นี้ เดี๋ยวจะพาเบื้องคู่ต่อไปครับผม
เบอร์แปดนะครับ
เบอร์แปด
แม่ผสมมาแล้วลูกสาวผมมีใบครับ
อ่ะเบอร์แปดนะครับเด้อพี่น้องครับ
ลูกสาวคมโตตาส้นสูงกว่าร้อยสามสิบห้าสามสิบหกครับ
ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกนะครับเนาะลูกจักเดือนละครับ
ลูกได้สี่เดือนครับ
ลูกประมาณสี่เดือนนะพี่น้องครับ
แม่ครับแม่ผสมช็อกโกแลตครับผ่านแล้วเรียบร้อย
แม่ แม่กระทับช็อกโกแลตพันแล้ว
ครับเบื้องหางครับลากดินครับ
หางยาวๆเลยนะครับแม่ก็ร้อยสามสิบกว่าๆนะครับเนาะ
บดสวยๆ
ไปหลายแล้วสามสิบไปหลายแล้วล่ะพี่น้องครับนี่ เครื่องบดดำๆนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเอาลูกกับตัวแขนตัวเต็มดีอยู่บดเข้ม อ่ะคู่นี้จัดไปอีกครับผม
จัดไปอีกที่สองหมื่นเก้าพันครับ
ฮะ
สองหมื่นเก้าครับสาวเก้าครับ
สองหมื่นเก้าคือกันนะพี่น้องครับสองหมื่นเก้านี่แหละ
แดงๆครับสวยๆ
ได้ลูก แดงๆเทพๆเอาแม่
พี่น้องเห็นหลายๆคลิปนี่
แม่สดลูกสวย
กับไม่รู้ดอกว่าเห็นอยู่ใสแต่เพิ่นท่วงหลาย
ครับ เออ
ลูกน้อยๆ
เออ
จ้อยๆ
ครับ
สองหมื่นสามหมื่นนะครับอันนี้ลูกไงงามแล้วครับเบิ้งอ้วนๆหนาๆบ่มีตำหนิครับ
ครับ ลูกลูกตัวใหญ่แล้วก็ตัวดีสำนี้พี่น้อง
แมนครับ
อ่ะบ่ได้กองจ้องแกงๆดิ
สาวเก้าครับ
เออสองหมื่นเก้า
พิเศษออกค่ารถเอง
ถือว่าเป็นง้อลูกเทพเลยล่ะครับผมนี่ออกคาร์เองนะครับเนาะ อ่ะเด็ดๆเลย อ่ะนี่ผมมีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ คู่ต่อไปหมายเลขเก้านะครับเนาะอันนี้ก็เป็นไส้ร้อยสี่สิบแล้วล่ะแม่เพิ่น
อันนี้ร้อยสี่สิบครับแม่แม่ลูกแรกครับ
แม่ลูกแรก
ลูกตัวเมียกับลูกบ่มีประวัติครับ
ลูกตัวแม่ไม่รู้ว่าพอไหนเด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับแม่ผสมพริกแดงครับ
แม่ใส่พริกแดงอันนี้เป็นงัวโบดเด้อพี่น้องครับแม่เพิ่นอาจจะออกสีแดงๆนวลๆขอบเปลือกคือกันนะครับเนาะ
แม่นครับลูกลูกก็เป็นตัวใหญ่ตัวดีด้วยครับ
เออ ลูกกระโต
ลูกก็ร้อยยี่สิบบวก
โอ้ลูกตัวใหญ่ตัวนี้ไหม ร้อยยี่สิบได้เด้อครับตัวลูกเพิ่นนี่
งามครับ
อ่ะ งัวลูกไหนครับนี่
ง้อลูกแรกครับตัวนี้
งัวลูกแรกนะครับเนาะ
เบิ้งเขาก็ได้ครับเบิ้งเขาเบิ้งนมครับ
นี่ เออ นี่คู่ใหญ่ๆนี่แหละเอา คู่นี่จัดไปอีกครับ
สองหมื่นเก้าพันครับ
ราคาสำคัญตัวนี้พี่น้องครับเออ
แมนครับนี่แหละครับพี่น้องหาเงินใส่สามหมื่นว่าอยากได้แม่ลูกนี่ครับเป็นรุ่นท้องสุโตครับ
เอา เออสองหมื่นเก้านี่ก็ได้แม่ลูกคมใหญ่แต่ว่าตัวนี้ก็ได้หนาตันแดงเข้มนะครับเอาเลือกเอา
แมนครับ แมนครับ แต่นอกเหนือไปอย่างนั้นครับ
ว่า
มีแต่ครับ
มีแต่ขันมีแต่ต้องมีเด็ดเออ
แต่ครับ เดี๋ยวเขาสิหาว่าว่ากิ่งว่าแท้ครับขันป่ามุนชูมาคอกนี่แล้ว
เขาจะว่าจะบ่ใจทันเต
สิว่าว่าใจครับ
เออ มีปูอย่างน้อยป่ะเนี่ย
คู่ละเศร้าเก้า
เออ
รวมอยู่ที่แปดหมื่น เจ็ดพันบาท
แปดหมื่นเจ็ด
แม่นครับเบิดนี่
เออ
เอาค่ารถเอง
ออกรถเอง
แต่
แต่ว่า
แต่ว่ายกชุดครับ
ครับ
เหลือ แปดหมื่น ห้าพันบาทครับ
อ่ะจากแปดหมื่นเจ็ดได้พี่น้องครับเหลืออยู่แปดหมื่นหาได้ง้อหกตัว
และส่งฟรีอีก
ฮะ
สองร้อยกิโลครับ
อ่ะแปดหมื่นหาส่งฟรีอีกสองร้อยกิโลแม่ทับให้สุโตแล้ว
แม่นครับ
ได้ที่แน่ๆนี่หกตัวพี่น้องครับเออ รุ่นอีกในท้องสุโต
ถือตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
เนาะนี่
<laughs>
นะครับเด้อ นี่ อ่ะ
คุ้มครับชุดนี้เฝ้ายกกว่านะครับ
นี่ก็ นี่ได้หกตัวงามเลยพี่น้องครับแปดหมื่นหาทายก
สองร้อยกิโลก็น่าจะแบบเปิดอีสานผมจะบุ
เนี่ย ถ้าสมมติว่ามีงบอยู่แสนหนึ่งนี่
ผมว่า แม่นครับคุ้ม
กัน คุ้มเกินคุ้มมีท่อนอีกว่าหน่อย
แม่นครับได้ได้เหลืออีกแม่สาวอีกและผมมีโปรแม่สาวพร้อมผสมแบบเกรดพรีเมียมครับสูงร้อยสี่สิบห้า
เออ จังสั้นเจ้าก็จัดให้รถเปียงงบแสนหนึ่งเอาสามคูนี่เอาตัวได้แถมให้อีกงบแสนหนึ่งอันนี้แปดหมื่นหาแล้วได้บ่มีบ่อยู่นี่
มีครับ
มีที่หามาให้อยู่
เอาออกมาหัวโลน เอฟ หนึ่งครับ
เออ ที่แถมให้ผู้ใดมีงบแสน
เอาหัวโลนเอฟ หนึ่งออกมาครับ
นะครับ
เป็นง้อพร้อมผสมครับ
ครับผมอ่ะผู้ใดเบิ่งว่าสาวจังเบิ่งได้เพียงมีแต่ตัวเขียนงามๆนะครับเนาะ
แม่นครับ อันนี้คือผมสิเอาไส้ไปให้เป็นชุดหนึ่งแสนบาท
ชุดหนึ่งแสนพร้อมส่งสองร้อยโล
แม่นครับ
เออผู้ช่วยจัดให้แล้วก็บ่ได้เตรียมมาคือกันเอาแบบสดๆนี่แหละ
แม่นครับ
เออ นี่นะครับเด้อ สำหรับคนหาง้อเลี้ยงอยู่นะครับผมบอกว่ามาเลือกเอารถพยุงเพิ่นมีง้ออยู่ซุมือ
เอาเอาชุดนี้
เออ
ก็ได้ครับ
เอาชุด
เอาเอาเอาแม่นี่
เออ
นี่แม่สาวหนังหนานี่ครับ
ครับ อ่ะ
แม่สาวหนังหนานี่ออกมาเลยครับ
เอาใส่ชุดไหน
ใส่ชุดนั้นครับ
โอ้นี่นะครับเด้อมีแม่สาวอีกเด้อ
หรือเอาชุดใหญ่ก็ได้เอามาตัวใดออกมาเลย
อ่ะนี่ เดี๋ยวเฮามาตัวนี้ก่อนก็ได้จะจังไปจัดปูให้เพิ่น
แม่นครับ
เออ
เดี๋ยวจะมาจัดชุดนี้ครับ
ครับ
แม่นี่เป็นง้อ เอฟ หนึ่งบ่มีประวัติบ่มีใบนะครับ
มันก็ตัวใหญ่แท้
เป็นง้อใกล้ผสม
ไอ้เจ้า
เป็นงัวใกล้ผสมครับ
บักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ก็ใหญ่
อันนี้แม่สาว
เออ
สิบเอ็ดเดือน
เอาแม่เอาแม่เมียตัวใหญ่เอา
สาวสิบเอ็ดเดือนครับ
จะจัดชุดใดให้ตัวใดเอา
แต่ตัวนี้ครับ
เอาตัวนี้บักใหญ่
หมาครับ
อันนี้เป็นว่าเอฟซ้ำ
หมอเอฟครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าได้เลยพี่น้อง
นี่ครับร้อยสี่สิบห้าบวกเป็นงอเอฟ เอฟ หนึ่งนะครับ
ครับผม
พร้อมผสมเพิ่นติดไว้ลูกกระทบ
เออนี่ ครับ
นะครับบ่ท่านได้เต็มคักมันได
เออ
นี่ครับเบิ้งครับ
อ่ะงบแสนหนึ่งได้แบบไหนปะนี่
ชุดนี้
ครับ
ให้ไปเลยครับ
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวเอาไปรุ่นพร้อมตัวนี้กับเป็นแม่ ที่บ่ท่านได้ผสมบ่ท่านได้เคยการผสม
เออ เป็นเป็นงัวสาว
เป็นงัวสาวเพราะว่าอายุมันเป็นติดกระทบนะครับเห็นไหมครับ
ครับ นี่
สวยๆครับชุดนี้พิเศษ
เออ
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ออกค่ารถเอง
เออนี่เอาแสนหนึ่งพี่น้องได้แท้นี่เอา
แสนหนึ่งได้แท้ครับเจ็ดตัว
ได้ได้งัวเจ็ดตัวรุ่นอีกเป็นสิบตัว
แมนครับ แต่ตัวนี้มันกับสามหมื่นความแล้วครับเนี่ย
เนาะ
ผมที่บอกให้
นี่ เอาเลือกเอาพี่น้องครับ
นี่ครับจัดให้ครับ
นี่บ่ถึงแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
มาถึงแสนครับ
นี่
ออกค่ารถเองครับ
นี่บ่ถึงแสนจะได้พี่ละพี่พี่พี่ฮอดพี่
แมนมัดเลยครับมัน
แม่ลูกสามคู่เอาเลือกเอานะครับเนาะ นะ นะครับหรืออยากจะตัวนั้นใส่กระบิกชุดงัวสาวเหมือนก็ได้นะครับเนาะ
แมนครับ
เลือกเอา จัดไปเลยแม่บ้านวันนี้ไม่ต้องพูดแม่บ้านเดี๋ยวพยุงจัดเองอืม <laughs> ไม่ต้องพูดเลย เออแต่บุญทุติพาจัด ต่อไปชุดงัวสาว
งัวสาวชุดตั้งฟาร์มครับ
เออตั้งฟาร์ม อ่ะมิตรสาวใหญ่ๆที่พี่น้องน่าจะปีขวบนั่นแหละ
พวกนี้บ่ทันได้เป็นสัตว์
เออ
เป็นงัวปีกัว
ที่สามที่ที่ที่สี่เดือนนี่แหละยังหลายพี่น้องครับ
บ่เกินสิบห้าครับ
เออนี่แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยครับเด้อ
ส่วนสูงเบียดร้อยสี่ทุกตัวครับ
ดีสว่าเฉลี่ยเราใส่ร้อยสี่สิบด้วยครับชุดนี้พี่น้องนี่บางตัวมันก็ร้อยสี่สิบห้าได้เหรอ
แม่นครับแต่ว่าหู้ทุกตัวครับ
นี่บางตัว เออ
บายได้จับได้
หล่นธรรมชาติแบบนี้ตัวนั้นตัวนั้น
เอาเอาแม่หัวโลดพูดออกมาเนาะ
อ่ะนี่มาเบิ้งพี่น้องเอาค่อยๆเบิ้งไปเด้อพี่น้องเด้อให้เพิ่นออก
อันนี้ชุดนี้เป็นเบอร์เดียวนะครับ
เอาเป็นเบอร์เดียวกันเลยเด้อพี่น้องยกชุดไปเลย
เป็นเบอร์เดียวกันผมสีขายยกครับ
เออจะขายยก
เป็นชุดตั้งฟาร์ม
อ่ะนี่นะครับเด้อเอาตัวแดงมาอีกก่อน
ตั้งฟาร์มสวยๆครับตัวหัวโลนพุ่น
ตัวหัวโล้นพุ่นนะครับเด้อ อ่ะนี่ ตั้งฟาร์มสวยๆเลยพี่น้องครับนี่ เอาตีซะว่าใส่ร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องแค่เลียแล้วมัน มีตัวตัวใหญ่ๆนะครับอ่ะมาเบิ่งได้เพิ่นหน่อยจับปลดออกมาให้กันนะครับเนาะ
นะครับเพิ่นมัดแบบผูกไม่ได้แบบแก้ไม่ได้ครับมัดแบบนี้
เออ นี่ อ่ะใส่ใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่นะครับแต่ละตัวพี่น้อง เอาแบบจุ่มเลยนะครับเนาะ เออเดี๋ยวได้ให้เพิ่นแจกมากันพี่น้องครับค่อยๆเบิ่งไปนะครับเนาะ อ่ะ นี่ ออกพี่เลย นี่นะครับ
ปุ่มไว้ขายคือปุ่มหมักม่วงนะครับ
ชุดทะเลซี่โตนวะ
เบอร์สิบสองครับชุดสี่ตัว
เออชุดซี่โตนะครับเอาเป็นเบอร์เดียวกันไปเลย
เปิดที่ตัวละ สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ตัวละสองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องเอา
แม่นครับ
บ่เป็นตัวน้อยแต่แต่ละตัวนี่รุ่นธรรมชาติก็มีแต่ว่าสิมีราคายกแบบพิเศษให้อยู่
แล้วก็มีใบยูสองตัวครับเป็นลูกอเมริกาลูกพริกแดงครับ
ลูกอเมริกาก็ลูกผีแดงมีใบอยู่สองตัวนะครับเนาะ
นะครับ
นี่นี่ละจุ่มนี่แหละพี่น้องเอา มาเบิ่งเอา งวดนี่อายุสิบสามถึงสิบห้าเดือนเนาะ
มาครับ มาครับงัวถ้าว่าหูมามัดจุ่มกันยุงสี่บ่ได้ครับ
เออ
ผมจะบอกเลย
นะ
นี่ครับมาจับใส่กันจูงใส่กันแบบนี้บ่ได้ครับขันบ่หูอีหลี
อันนี้มันจับได้ ไม่เห็นก็อยู่ในสนามแถวนี้
นี่ครับ
<laughs>
เอางามๆหลังนี่เสมอกันเหมือนครับนี่ปุ้มขายก็ปุ้มบักม่วงครับ
นี่ นี่เด้อครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมย่างอ้อมให้เบิ่ง
นะครับ
อ่ะมีมีใบอยู่สองตัวพริกแดงกับอเมริกา
มีใบพริกแดงก็อเมริกาครับ
นี่เดี๋ยวจะพาเบิ่งชุดนี้เอาแบบจัดโปรให้
ชุดนี้ใกล้ผสมแล้วนะครับ
ครับถ้าเอาเป็นตัวนี่สองหมื่นเจ็ดแต่ว่าถ้ายก
สองหมื่นเจ็ดครับเป็นตัวแต่ถ้ายกเปิดที่
เออ
เก้าหมื่น
ปัดบ่ถึงแสนนะ
เก้าพันห้าร้อยครับ
เก้าหมื่นเก้าห้าร้อยพี่น้องครับชุดนี้สี่ตัวมีตั้งว่าสาวใส่ร้อยสี่สิบกว่า
แม่นครับ
นะครับเนาะ
เก้าหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
เออบ่ถึงแสนนี่เอา
ออกค่ารถเอง
อยากเอาแบบใดเงินแสนพี่น้องอยากได้แม่ลูกหรืออยากได้งัวสาว
แม่นครับ แต่ค่ะพี่น้องซื้อตัวละสามเจ็ดนี่อยู่นี่แสนสองแสนเอ็ดแสนสองเลยครับ
เมียน
แต่ถ้ายกชุดนี้ไปใกล้ผสมพร้อมผสมมีแต่สวยๆไม่มีตำหนิสักตัวครับ
เดี๋ยว ถ้าเป็นตัวละยี่สิบเจ็ดก็พอเอาดิพี่น้องพี่น้องมันมาพอมันโตใหญ่มันโตใหญ่แล้ว
แม่นครับมันหนาครับมันงามเบิ้งนี่ครับว่าหูบ่หู
เออ
นี่ครับผมจับให้เบิ้งอะไรนี่
จับจุ่มด้วยกันหูสูโต
นี่ครับหนังดีสุดโตครับเบิ้งหนังครับนี่ครับสวยๆชุดตั้งฟาร์ม
นี่ ครับ นี่แม่เก้าหมื่นเก้าหาร้อยถึงโตเท่าไหร่พี่น้องเฉลี่ยเบิ่งเอาหารสี่
ถือตัวแล้วถึงสองหมื่นห้าครับ
เออ หารสี่เนี่ยพี่น้องครับเอาจังได๋ก็คุ้ม
เก้าหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
เนาะ
และออกค่ารถเองเท่านั้นครับ
ออกค่ารถเอง
นี่ครับ
ปานเอาอึ้งเหรอพี่น้องครับฝนตก
แต่ขันแยกสาวเจ็ดส่งฟรีร้อยโลครับ
เออถ้าเป็นตัวละสาวเกียรติส่งให้ฟรีอยู่ร้อยกิโล
ร้อยกิโลครับ
เอา แสดงว่างบ
นี่ครับสวยๆ
งบประมาณแสนหนึ่งได้อยู่สองชุดเลือกเอา
แมนครับ
เอออยากมักชุดงัวสาวหรือมักชุดแม่ลูกแถมงัวสาวก็มีให้
นี่ครับ มันกะสิอ่าขันเทียบราคาเทียบเกรดพี่น้องกับเบิ้งเกรดเบิ้งราคาใส่เอานะครับ
เออ
เบิ้งเบิ้งกันใส่เอานะครับ
เอออ่ะนี่แหละ
ครับเอาเดินดีๆเดินดีๆนี่ครับล้มไปเลยครับ
นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยพี่น้องอันนี้ทายรวมไปเลยมา เอาผู้ใดไปขายต่อก็เอาไปเลยพี่น้องได้อยู่ดอก
ครับมากินอาหารครับกินอาหารบัดนี้เฮา
เออกินอาหาร
ไปยืนเลี้ยงแถวกินอาหารดีๆ
เออเอาเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่บุรุษเพิ่นเปิดบ่ตัวนั้น
ไป ตัวนี้เปิดพิเศษครับพี่น้องหาของงาม
อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปปิดท้ายด้วยพิเศษอีกตัวหนึ่ง
นี่ครับ บ่มีดื้อครับ
หูหูเลยนะครับได้ชุดนี้ว่าสาวนี่ อ่ะเมียตัวใหญ่
โบททุกตัวครับ
บดทุกตัวหางใหญ่สุดตัวคุ้ม อ่ะมาเบิ่งชุดอ่าตัวพิเศษนะครับเนาะตัวนี้ ตัวนี้พิเศษปิดท้ายนะครับตัวนี้เห็นปะ
แม่นครับตัวนี้เป็นแม่สาว
งัวสาวตัวนี้
เบอร์พิเศษครับ
สูงใส่ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้อง
ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าได้กาผสมแล้วสิเขารอบที่สอง
ทับจะเข้ารอบที่สอง
แม่นครับ
ทับก็พอได้ครับ
ทับกับอเมริกาครับ
อเมริกาเด้อครับพี่น้องเอาเป็นงัวสาวเลยนะครับเนาะ
แม่นครับ เป็นงัวสาว
อยากได้มาเอาเป็นงัวโบดนะครับเนาะสวยๆเลยตัวนี้
สวยๆครับ
อ่ะตัวใหญ่ๆเอาหูๆเด้อครับเด้อเบื้องกล้ามเนื้อไทยบักนาวถัด
หูหูครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกงามแห้งครับตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าเด้อพี่น้อง
แต่
แต่ว่ามีแล้ว
แต่ว่าอยากมีแล้วอยากให้เพิ่นเอาไปเอาเอาเอาไปรุ่นแล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นง่วงงามได้เลยครับเกรดนี่
โอ้ นี่นะครับเด้อ
ไงครับไงแห้งครับ
นี่ที่เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะนี่แหละตัวบักไงนะครับนี่เบิ้งตัวจริงๆเอา
นี่ครับ
สามหมื่นห้านะครับเนาะ
พิเศษครับ
พิเศษว่า
มาผมจะจัดพิเศษให้เบิ่ง
จัดพิเศษให้
ราคาออกค่ารถเองครับ
ครับผม
ออกค่ารถเอง สองหมื่นเก้าพันครับ
นี่สองหมื่นเก้าตัวใหญ่ๆเบิ้งเงาหางรถพี่น้องครับ ตัวจริงนี่ตัวบักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องอ่ะ
ประกันส้นสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ส่วนสูงประกันให้ร้อยสี่สิบห้า
ครับ
อยากได้ก็มาเอานะครับพี่น้อง พยุงฟาร์มมันเขียวจัดที่เด็ดให้ทั้งคลิปด้วยครับผม อ่ะเอาตัวได้ก็ได้แล้วแต่หมักนะครับเนาะเพราะว่า
เด็ดทุกตัวทุกคู่ครับ
ราคาเนี่ยพอซื้อสู่โตเลยนะครับเอาไปจอดไว้ครับผม อ่ะ ส่วนผู้ใดบ่ท่านชุดนี้รอบหน้าก็
เจอกันไหมวันอาทิตย์ครับ
เจอกันไหมนะครับพี่น้องครับ
แต่ว่างัวมีเขามีออกทุกมือนะครับ
มาเบิ่งได้ซุมือ
มาเบิ่งในสมือแต่ผู้ที่ได้คือผู้โทรเพราะว่าประยุงประกันแล้วว่าส่วนสูงไม่ถึงไม่ต้องรับวัว
ครับผม
ไปถึงคอกวัวมีตำหนิไม่ต้องรับแต่ให้ดูนะตอนนั้นเพื่อที่จะได้ดึงวัวกลับขึ้นมาได้เลย
ครับ
บ่แม่นพี่น้องว่าผ่านไปสองมืองัวมากินหญ้าอยากมาเปลี่ยนมาคืนเพื่อนน้องมันก็จะได้เสียค่ารถเพิ่ม
อืม ครับ
บ่ดีครับเฮาลองเลี้ยงเบิ่งสักก่อน แล้วเบิ่งว่าผู้เลี้ยงง้อหูบ่หูอยู่นี่ผมคัดเอาหูสู่ตัวครับงัว
ครับผม
เพราะว่าอีหยังตีห้าเฮาบ่อยู่กะลูกเมียเฮาบายได้จับได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับ แต่ว่ามันไม่อยู่กะอย่าไปเสียมันหลายสัตว์หน้าขนครับ
เอออ่ะสำหรับคลิปนี้พยุงฟาร์มบ้านเขียวกะขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ